สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกท่านที่กดเป็นสมาชิกของช่อง Channel น้อยๆของเราขอขอบคุณมากนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าดวงความรักของเพื่อนๆที่เกิดราศีตุลภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรมาเรามาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆมีความเป็นอิสระเสรีภาพในตัวเองไหมชอบการผจญภัยชอบไปนู่นไปนี่แล้วก็ ลองผิดลองถูกหรือไม่ก็ไม่อยากที่จะมีความรักที่จริงจังหรือว่าไม่อยากให้ใครมาผูกมัด อยากที่จะลองศึกษาดูหรือไม่ก็อยากที่จะผจญภัยท่องเที่ยวไปก่อน ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขาดูเหมือนมันจะมีอะไรที่อึมครึมแล้วก็ เขาจะเป็นคนที่ดุไหมหรือไม่เพื่อนๆก็อาจจะใส่อารมณ์ใส่กันน่ะ มันทำให้ต่างฝ่ายต่างต้องแบบ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ เพื่อนๆน่ะก็เป็นคนที่มีความใจดีใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคนอื่นให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ แล้วตอนนี้ดูเหมือนเพื่อนๆก็จะไปปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าพวกพ้องบริวารเกี่ยวกับปัญหาของเพื่อนๆที่มีอยู่ในตอนนี้ คนที่เพื่อนๆถามถึงเนี่ยเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกต่างถิ่นแดนไกลไหมคะต้องเดินทางตลอดไปนู่นไปนี่อาจจะเป็น ไม่ค่อยได้หยุดอยู่กับที่ พอหยุดอยู่แป๊บนึงก็ต้องออกไปแล้วอะไรอย่างนี้แล้วอาจจะเป็นพวกที่ทำงานเกี่ยวกับพวกหน่วยงานของรัฐหรือไม่ก็รัฐวิสาหกิจพวกที่มีตำแหน่งมีลูกน้องในบริวารก็ได้ แล้วก็ดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขาเนี่ยมันได้จบสิ้นลงไปแล้ว มันมีการอย่างขอโทษค่ะมันมีการหย่าร้างล้างลากันไปห่างหายกันไป แล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆก็มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานแหละ แล้วเราจะมาตอบคำถามตาม topic กันนะคะว่าดวงความรักของเพื่อนๆที่เกิดราศีตุลภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ ดูเหมือนเพื่อนๆนี่จะมีการสนใจเกี่ยวกับการงานมากกว่า พวกการทำงานพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆมีงานการที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด หรือไม่ก็มีการลงมือทำแบบว่าจริงๆจังๆ คอยดูว่ามันจะออกดอกออกผลเมื่อไหร่ ผลผลิตนี่มันจะเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่เนี่ย แล้วก็ดูเหมือนว่า เพื่อนๆจะมีความลับอะไรไหม ความลับของเพื่อนๆนี่ไม่อยากจะเปิดเผยตอนนี้ อาจจะมีการแอบส่องแอบมองหรือว่าแอบตามเขาอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีการทำอะไรที่แอบๆ อาจจะเป็นการที่ซุ่มทำธุรกิจแต่ยังไม่เปิดเผยให้ใครรู้หรือเปล่าคะ แต่ว่าชีวิตการเป็นอยู่ของเพื่อนๆเนี่ยก็มีความสุขดีนะคะ มีสังคม มีพวกพ้องบริวาร มีเพื่อนฝูงคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ แล้วก็อาจจะมีปาร์ตี้หรือไม่ก็มีมีตติ้งกันเล็กๆน้อยๆ ช่วงเดือนนี้เพื่อนๆก็จะมีงานการที่มีความมั่นคง หรืออาจจะ กำลังจับงานอีกตัวหนึ่งก็ได้ มันเป็นอะไรที่ เริ่มเริ่มที่จะทำ แต่ว่างานอันนี้มองเหมือนเพื่อนๆจริงจังมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักก็ มองเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยรอความรักจากเขา แล้วดูเหมือนว่าเขาก็ยังไม่มา ยังไม่มีความชัดเจน หรือไม่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการความรัก ความโรแมนติกภายในเดือนนี้ เรามองว่า มันจะยังมีปัญหากันอยู่อะ ทั้งๆที่เพื่อนๆเนี่ยอยากได้ความรักดีๆยังเลย อยากให้มีใครก็ได้สักคนหนึ่งที่จริงใจแล้วก็จริงจังกับเรา แล้วปัญหาของเพื่อนๆที่มัน เข้ามาในตอนนี้มันอีลุงตุงนางไปหมดเลย ดูเหมือนว่ามันจะมาทุกทิศทุกทางเลย มันมีการไม่เข้าใจกัน มันมีการไม่ลงรอยกัน แต่เพื่อนๆเนี่ยก็มีความวิริยะอุตสาหะที่จะ ไฟท์มันไป แล้วก็ ต่อสู้มันด้วยตัวของเพื่อนๆเอง เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเลือดนักสู้นักรบอยู่แล้วในตัว เพื่อนๆไม่ยอมแพ้หรอกเรามองแล้วอะ แล้วเพื่อนๆก็จะเป็นฝ่ายชนะในที่สุด แล้วถ้าถามหาในเรื่องของความรักเพื่อนๆก็อยากที่จะมีการพูดคุยเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็มีใครก็ได้หรือว่าใครสักคนที่ให้ความรักความเมตตาความจริงใจดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ไม่ต้องยกให้เราเป็นเจ้าหญิงหรือเจ้าชาย ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ไม่ต้องมีเงินทองกองเท่าภูเขาหรอก แต่ว่าขอให้มีความจริงใจรักเรา เป็นห่วงเราก็เท่านั้น แต่ว่ามัน มันยังไม่เป็นแบบที่เพื่อนๆคิดในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างก็ต้องแบบว่า ทำงานทำเงินของกันและกันไป ยังไม่เจอความรักดีๆ หรือว่าในสิ่งที่เพื่อนๆคิดหวังไว้เนี่ย จะยังไม่ค่อยสมหวังนะคะ เพราะว่า ต่างฝ่ายต่างต้องทำงานก่อน อ่ะทีนี้เราจะมาฟัง ใจกันซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ อยากจะบอกว่าอะไร เดี๋ยวคนคนนี้จะหาวิธี การติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆมา แล้วก็อยากให้เกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์ มีเพื่อนๆกับเขาเดินเคียงข้างไปตลอดชีวิต เขา รู้แล้วว่าเพื่อนๆเนี่ย เป็นทั้งเพื่อนทั้งแฟน แล้วก็คุยด้วยแล้วมีความสุขสนุกสนาน แล้วอยากจะบอกว่ารูปเพื่อนๆเนี่ยเขาก็ แอบถ่ายรูปของเพื่อนๆไว้ ตอนที่เพื่อนๆเผลอหรือว่า เหมือนแบบว่าเออไม่น่าจะถ่ายเลยก็ถ่ายอะไรอย่างนี้ คนคนนี้กำลังตกอยู่ในสภาวะที่ถูกบีบบังคับหัวใจ แล้วใจเขาก็รู้สึกอึดอัด บางท่านบางรายเขาอาจจะ เกิดการรักสามเศร้าในชีวิตของเขาก็ได้ อืม มันก็พูดไม่ได้พูดไม่ออก เป็นปัญหาที่หนักอึ้งอยู่ในตอนนี้ แล้วดูเหมือนว่าคนของเขานี่จะ ทำเสน่ห์เล่ห์กลไล่มนต์อะไรหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เหมือนกับแบบว่า ไปทำอะไรผูกดวงผูกดวงอะไรหรือเปล่า แต่ก็อยากจะบอกให้รู้ว่าคนที่เพื่อนๆถามถึงเนี่ย เขามีความรอคอยความคิดถึงเพื่อนๆอยู่ แล้วก็ เขาสลัดเพื่อนๆออกไปจากหัวใจเขาไม่ได้อะเขาร้องไห้คิดถึงเพื่อนๆอยู่ในขณะนี้ ในตอนนี้ที่เราเปิดไพ่นี้นะคะ ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์ว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไป มันจะได้มีการไปรีแลกซ์ไปเที่ยวพักผ่อน บางท่านบางรายอาจจะได้ไป เกี่ยวกับทางน้ำทางทะเลไปด้วยกันไปเที่ยวกัน แล้วก็ จะมีการมาของ้อขอคืนดี ให้เพื่อนๆเนี่ย ไว้วางใจเขาได้ แล้วก็ความรักครั้งนี้มันจะปลอดภัย เขาจะให้พวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงช่วยให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน จบลงได้เร็วขึ้นหรือไม่ก็สวยสวยดีอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออจบลงด้วยการลงเอยกัน หรือไม่ก็เร็วๆนี้เพื่อนๆอาจจะได้รับข่าวสารจาก พวกพ้องบริวารของเพื่อนๆหรือไม่ก็ของเขาอย่างเงี้ย ส่งข่าวสารมา แล้วก็เขาก็กำลังอ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เพื่อนๆกับเขาได้กลับมาครองรักกันอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เลย ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้เราจะมาดูกัน โอ้โห สบายเนาะ คือตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในสภาวะที่มีความเครียดทุกข์ทน กับปัญหาแล้วก็มีความทรมานจิตใจอยู่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆก็อยากที่จะให้มันสิ้นสุดอะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคนเรามันก็จะต้องมีเรื่องทุกข์ร้อนแล้วก็มีความสุขปนกันไป แต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ปล่อยวางแล้วก็ไม่ต้องเครียดมันนะคะ ค่อยๆแก้ปัญหาไป แล้วก็เอาเวลาตรงเนี้ยไปสนใจเกี่ยวกับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆ เพราะว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย มีพลังงานดีๆ แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง รีแลกซ์พักผ่อน คือผ่อนคลายสมองจากการที่เราเครียดตากตามมานาน คือเราพักผ่อนได้แล้วนะคะ ช่วงนี้ขอให้คุณติดต่อสื่อสาร กับใครก็แล้วแต่พูดออกไปให้ชัดเจนเพื่อป้องกันความผิดพลาดแล้วก็ อาจจะเป็นการเข้าใจกันผิดก็ได้ ถ้าเกิดเรา คิดว่าไม่ใช่พูดจริงจังอะไรอย่างนี้ในช่วงนี้เขาก็อาจจะตีความหมายแล้วแปลความหมายผิดทำให้ผิดใจกันได้ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆ ชาวราศีตุลไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงการสื่อถึงการส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือว่าเครียดซีเรียสไม่ใช่ฉันแล้วทิ้งมันไปนะคะ ส่วนใดที่เพื่อนๆฟังแล้วมันดีมันโอเคเขาขอให้เพื่อนๆเก็บไปใช้แล้วก็ขอให้สำเร็จเห็นผลโดยเร็ววันนี้นะคะ potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขสมหวังในสิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังไว้โดยเร็ววันนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมีคอมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับทุกๆท่านที่กดเป็นสมาชิกของช่อง channel น้อยๆของเราเรารู้สึกปลื้มใจมากเลย ที่เพื่อนๆให้ความสำคัญกับเราขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ ถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ยอมกดติดตามให้เราเลยขอร้องนะคะ กดให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน แล้วเวลาที่เราไลฟ์สดดูดวง เราจะดูให้เฉพาะ เอฟ ซี ของเราเท่านั้นนะคะ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ